วันนี้เวลา 14:14 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามประจำปีการศึกษา 2552 ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาต่างๆเข้ารับประทานปริญญาบัตรจำนวน 226 คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติแก่บัณฑิตมีความสำคัญว่า บัณฑิตทั้งหลายต่างได้รับปริญญาอันเป็นแสดงถึงการความสำเร็จการศึกษาอย่างสมบูรณ์โดยใช้วิชาความรู้ปฏิบัติงานให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองชาติบ้านเมืองเพราะวิชาความรู้สาขาต่างๆที่แต่ละคนศึกษามานั้นสามารถนำไปสร้างตัวสร้างฐานะและทำคุณประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้ฉะนั้นทุกคนเมื่อมีงานสิ่งใดให้ทำแม้จะเป็นงานที่ยากลำบากหรือไม่ตรงกับสาขาวิชาที่เล่าเรียนมาควรพยายามขวนขวายศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจถ่องแท้ตลอดจนตั้งใจที่จะนำหลักวิชาความสามารถไปปฏิบัติใช้เกื้อหนุนให้เกิดคุณค่าสูงสุดกับงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความมานะขยันหมั่นเพียรอดทนเข้มแข็งถ้าแต่ละคนทำได้ดังนี้เชื่อได้ว่าจะได้รับผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างอีกทั้งยังจะช่วยให้บ้านเมืองของเราเจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน